ป๋าน่ารักมากครับแบบ
น่ารัก
humble แล้วก็ป๋าป๋ารักเมืองไทยมากครับป๋าบอกป๋าไปเชียงใหม่แล้วป๋าไปขี่ช้างมา
อ่า
ป๋าป๋าป๋าชิลมากได้พูดคุยเยอะเลยครับหมายถึงว่าวันนั้นเสร็จงานก็ก็ไปไปดินเนอร์ด้วยกันต่อไปไป drink ด้วยกันต่อครับปีนี้เรามีหนังที่เราเข้าแสดงเนี่ยเขาก็อยากให้เราไปแล้วก็เหมือนไปเขาเรียกอะไรอะได้รับเกียรติได้ได้ไปได้ไปร่วมงานได้ไปดูว่าเขาแบบตอนนี้มีรางวัลอะไรยังไงแล้วบ้างก็จริงๆผมว่างาน Red Sea Film Festival น่าสนใจมากครับปีนี้เขาก็มีเปิดกว้างมีทั้งรางวัลที่เอ่อทั้งแบบผู้กำกับผู้หญิงทั้งอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งผมว่ามันมันมันเป็น moment ที่ดีมากๆ
มันอบอุ่นมากๆ เพราะว่าวันนั้นคือนอกจากเอ่อพี่ๆแฟนคลับที่แบบเราตั้งใจจัดทำให้เขาแล้วเนี่ยเราก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนๆมีแบบหลายๆคนเลยที่แบบมาร่วมเฉลิมฉลองในวันเกิดเราเราก็ happy มากๆเป็น
อืม ครับ
moment ที่อบอุ่นมาก
เขาแซวเยอะเขาแซวทั้งวันเลยครับผมไม่รู้ว่าเรื่องไหนแล้ว
ช่างมันข้ามๆมันไปแล้วกันนะครับพี่
ครับ <laughs> แต่แต่แต่ดีใจครับ
ข้ามๆมันข้ามๆมัน
แต่ดีใจครับวันนั้นเห็นแบบเห็นคนที่แบบรักกลัฟมากันเยอะมากหมายถึงว่าทุกเหมือนวันเกิดกลัฟครอบครัวกลัฟมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ข้างล่างเวทีเห็นเยอะกว่านี้อีกแต่น่ารักแต่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักครับเขินเขินเขินไม่เรา happy ไงเราเหมือนกับว่าเราก็เห็นการเดินทางของไบรท์มาแล้วจนวันหนึ่งเราแบบได้เห็นมาอยู่จุดนี้ได้เห็นแบบมีคนรอบข้างมันแบบนี้เราก็เลยรู้สึก
ครับ
happy ไปกับมัน ก็ก็อยาก happy บ้างเหมือนกัน
ไม่ต้องคนนี้ไม่ต้องแนะนำอะไรแล้วครับ
เอ่อรู้รู้รู้กันอยู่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 เราก็อยาก
รู้รู้กันอยู่ครับ
happy อยากมี moment แบบเพื่อนแหละแต่ก็ให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็จังหวะดีกว่า
เล่นเล่นด้วยกันบ่อยครับเล่นด้วยกันแต่ตั้งแต่มต้นเลยครับเล่นด้วยกันหลายอย่างเลยครับ
อืม เล่นเล่นดนตรีดิ
เคยเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่นด้วยกันอยู่หลายครั้งแล้วครับก็มีโอกาส
โอ้โห โอ้โหเล่นหลายอย่าง
ใช่ครับแต่วันนี้วันนี้ก็มี มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรก สัมภาษณ์คู่กันใช่ปะ
อ่าใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่ที่ได้ร่วมงานกันอย่างเป็นทางการในไทยแล้วกันที่แบบเป็นแบบคอนเสิร์ตจริงจังเป็น
ครั้งแรกที่สัมภาษณ์คู่กันครับ ครับ ครับ
celebrate จริงจังแบบนี้
แล้ววันเกิดเราอ่ะ
แต่เราไม่เคยสั่งคู่ไงเราไม่เคยสั่งคู่กันไม่เคยสั่งคู่กันไม่เคยได้จัดแบบเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแบบนี้
<laughs> โอเคโอเค ครับ ครับ ไม่ใหม่แล้วเก่าแล้ว <laughs>
เก่ามากด้วยครับสิบกว่าปีแล้วพี่
ครับโอ้ดีใจครับจริงๆตั้งแต่ตอนกลางวันเลยตอนมา
ใช่ใช่ใช่
sound check ก็มีคนมายืนให้กำลังใจแล้วอะไรเงี้ยพอออกมาตอนกลางคืนคนเยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับวันนี้ก็ตื่นเต้นครับ
อืม ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าก็เตรียมอะไรใหม่ๆ
ใช่วันนี้มีแบบ setlist ใหม่ๆมีมีอะไรใหม่ๆให้ดูเต็มเลยครับคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกันครับ
อืม ใช่ครับ
วันนี้หลายคนคาดหวังให้เป็นแบบซานต้าของแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ซานต้าต้องทางนี้แล้วครับชุดแดงแป๊ดเลย
ซานต้าชุดดำก็ได้เป็น Bad Santa Bad Santa
<laughs>
มีไหมคะมีของขวัญอะไร
ก็เป็นโชว์พิเศษของพวกเราทั้งสองคนเนี่ยแหละครับผมก็จะมีร่วมร้องเพลงสนุกสนานไปด้วยกันเป็นของขวัญให้ทุกคนในวันคริสต์มาสครับ
ครับ ครับ แล้วส่วนจะมีแบบของขวัญอะไรพิเศษให้กับแฟนๆหน้างานก็เดี๋ยวติดตามกันครับ
ครับ
แล้วเราอยากได้ของขวัญ
โอ้ผมผมขอเป็นเสื้อกันหนาวแล้วกันครับเดี๋ยวปลายปีมีไปเล่นที่ญี่ปุ่นน่าจะหนาวมาก
เฮ้ย อืม
อยากได้เสื้อกันหนาวตัวใหม่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงฟังน้อยไม่ค่อยไหว
ครับ เออ
ทำไมอ่ะเสื้อกันหนาวไม่ได้เหรอเสื้อหนาวเท่ๆไง
เป็น
อ๋อ
พอเพียงเป็นคนพอเพียง ครับ
อ่ะแล้ว
ครับ อ๋อใช่ครับก็จริงๆทั้งผมและกลัฟเลยครับก็จะมีเป็นเหมือนเขาดาวคอนเสิร์ตครับมีพี่กอล์ฟ F Hero ด้วยที่ญี่ปุ่นครับผมที่โตเกียวก็คิดว่าน่าจะสนุกไม่แพ้วันนี้แน่นอนครับ
ครับ สนุกแน่สนุกแน่
เคยไปเขาดาวน์
ครับของผมของผมเคยปีที่แล้วก็เขาดาวที่ญี่ปุ่นครับปีนี้เป็นปีที่สองหรือ
อ่าใช่
สองหรือสามนะสอง
สองสอง
น่าจะสองครับ
ปีแล้วผมก็เขาดาวญี่ปุ่นแต่ไปในฐานะคนดู
อ่
ครับใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ปีนี้ได้มาแจมได้มาร่วมอยู่บนเวทีด้วยกันก็สนุกแน่นอนครับ
า
ครับ
พี่กวางด้วย
ใช่ big bro big bro คนนี้
แล้ว ไปคืนเลยสิ
คือคืนครับแน่นอนครับ
แน่นอน
ปีใหม่สนุกกว่าที่เคยครับ
ใช่ครับ
ไปกี่วัน ไปกี่วันครับทริปนี้
อ๋อก็
โอ้
เออจริงๆผมมีเล่นวันที่สามสิบก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ของกลัฟจะมีวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราก็มีคอนเสิร์ตรวมตอนกลางคืนและหลังจากนั้นเราก็อยู่เที่ยวกันต่ออีกแป๊บหนึ่ง
อืม อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีได้ได้เที่ยวได้พักผ่อนหาเวลาพักผ่อนอยู่
ครับ
ที่สองคนไปเที่ยวกันบ่อย
ครับ บ่อยขึ้นเรื่อยๆครับใช่ครับก็เราใช้ใช้ใช้งานให้เป็นประโยชน์ครับว่าไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยครับ
เป็น อ่าใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอนาคตโปรเจกต์ก็จะแบบญี่ปุ่น แสดงว่าโปรเจกต์อนาคต ที่จะไปด้วยกัน
โอ้โห รอติดตามดีกว่า
ก็ เราติดตามครับเราติดตามครับ
รอติดตามรอติดตามแต่มีอะไรสนุกสนุกให้ได้ติดตามแน่นอนครับ
ย้อนกลับไปตอนวันเกิด
ครับ
กับ
ครับ
อืม
อ่า ทุกคนไม่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วกับการที่ไป
ผมรู้แล้วครับถ้าผมไม่มาจะเซอร์ไพรส์กว่าใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ผมว่าถ้าไปไม่มาน่าเซอร์ไพรส์กว่า
แล้ววันนั้นเป็นยังไง
วันนั้นดีอบอุ่นวันอบอุ่นมากๆเพราะว่าวันนั้นคือนอกจากเอ่อพี่ๆแฟนคลับที่แบบเราตั้งใจจัดทำให้เขาแล้วเนี่ยเราก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนๆมีแบบหลายๆคนเลยที่แบบมาร่วมเฉลิมฉลองในวันเกิดเราเราก็ happy มากๆเป็น
อืม ครับ
moment ที่อบอุ่นมากครับ
ไปอะคะ
ครับ
อ่ะปีนี้คุณจะจัดงานวันเกิด
ไม่ได้จัดครับปีนี้ไม่ได้จัดครับแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ได้ครับผมก็จะมีไลฟ์คุยกับแฟนๆทุกวันเกิดอยู่แล้วครับ
อืม ครับ
แต่ว่าวันเกิดไอ้วันวันเกิดครับก็
ครับ
ได้ยินที่เขาแซว
ครับอันไหนนะ เขาแซวเยอะเขาแซวทั้งวันเลยครับผมไม่รู้ว่าเรื่องไหนแล้ว
อ่ะ ทางมันข้ามๆมันไปแล้วกันนะครับพี่
ครับ <laughs> แต่แต่แต่ดีใจครับ
ข้ามๆมันข้ามๆมัน
แต่ดีใจครับวันนั้นเห็นแบบเห็นคนที่แบบรักกัฟมากันเยอะมากหมายถึงว่าทุกเหมือนวันเกิดกัฟครอบครัวกัฟมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ครับเห็น moment น่ารักไหมบนเวทีเขาสองคน
ครับข้างล่างเวทีก็เห็นเยอะเหมือนกันครับ
ข้างล่างเวทีเห็นเยอะกว่านี้อีก
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่น่ารักแต่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักครับ
แต่ดูกับก็ค่อนข้างเกรงใจเพื่อนเหมือนกันนะแบบว่า
<laughs>
หน้าแดง ไม่แล้วไม่
ใช่ใช่
เฮ้ยไมค์เปิดอยู่
ไม่แล้วคือคนที่เขินอ่ะไม่ใช่ไว้นะ
เขินเขินเขินไม่เรา happy ไงเราเหมือนกับว่าเราก็เห็นการเดินทางของไบรท์มาแล้วจนวันหนึ่งเราแบบได้เห็นมาอยู่จุดนี้ได้เห็นแบบมีคนรอบข้างมันแบบนี้เราก็เลยรู้สึก
ครับ
happy ไปกับมัน
เห็นเพื่อน เห็นเพื่อน happy แล้วคุณล่ะคะ
ครับ
อ้าว
ทำไมคุณต้องเหงื่อตกขนาดนั้นนะ
มันร้อนครับ
ครับ ผมทำไมนะครับ
เพื่อนเขา happy ไงแล้วคุณน่ะ
ก็ก็อยาก happy บ้าง
เอ
เหมือนกัน
อขอคำแนะนำว่า
ครับ ไม่ต้องคนนี้ไม่ต้องแนะนำอะไรเลยครับ
เอ่อรู้รู้รู้กันอยู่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 เราก็อยาก
รู้รู้กันอยู่ครับ
happy อยากมี moment แบบเพื่อนแหละแต่ก็ให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็จังหวะดีกว่า
ครับ
ใช่ครับ
มาแชร์กันบ้างไหมคะสอง
อะไรนะครับขอโทษครับ
แชร์ moment
เรื่องราวมาแชร์ moment กันไหม
เมาเมากันไหม
อ่ะมึงแล้วกันมึงแล้วกัน
เป็นไงนะขอโทษครับ
มีแชร์ moment
มีแชร์มีแชร์
อ่า
เออแชร์เป็น
ครับส่วนใหญ่ moment ที่กลัฟแชร์มาจะเป็นแบบเพื่อนอยู่ไหนแล้วก็ถ่ายรูปสวนกุหลาบมาทั้งแก๊งเลยอย่างเงี้ยอันนั้นเป็น moment ที่แชร์บ่อย
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นทางนั้นส่วนใหญ่จะเป็น
จะเป็นอย่างนั้น
moment ชวนปาร์ตี้มากกว่า
<laughs>
อะไรอย่างนี้ครับผมชวนออกไป hang out กันอะไรอย่างนี้
พี่กลัฟให้รีวิวพี่ไบร์ทข้างรักไหมในมุมในมุมของเรา
เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยว
อันนี้คริสต์มาสหรือวาเลนไทน์เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เออเออไม่ไม่ใน moment ของเราที่เป็นเพื่อนเรา
แล้วเดี๋ยวผมก็เขินอีกเนี่ยแบบ
อยากฟังอยากฟัง
อยากฟังข้างรักไหมข้างรัก
น่ารักเป็นคู่ที่น่ารักแล้วกัน โอ้
ไม่ไม่เผื่อปีหน้าที่ไปจะได้มีโอกาสแซว
ครับ
อ่
บ้างไง
ได้ครับ
า
ครับโดน
ครับหวังว่าหวังว่า
ครับโดนแน่
หวังว่าจะได้แซวหวังว่าจะได้แซวกัน
อ่ะ เห็นว่าแต่ปีนี้ก็คือมีการแบบ เยอะเหมือนกัน
อืม
ครับ
ไว้ของพี่ไว้
อ๋อของเอ่ออาโซใช่ไหมครับอ๋อพอดีผมทำเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคอลเลกชันพิเศษที่เรารู้สึกว่าเราเราเห็นว่าจริงๆในกรุงเทพมันมีมีหลายๆคนที่แบบว่าเขาต้องการทั้งเสื้อผ้าต้องการอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมก็เลยทำโครงการเป็นเหมือนแบบเป็นคอลเลกชันชื่อว่า What is City but the People ครับก็คือทุกครั้งทุกๆการสั่งซื้อผมก็จะนำเสื้อไปมอบให้กับคนที่ต้องการหนึ่งตัวหมายถึงว่าหนึ่งหนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวและ
อืม
one purchase one purpose อะไรเงี้ยครับครับผม
ซึ่งคอลเลคชันนี้นานแค่ไหน
เอ่อแคมเปญนี้ยาวจนถึงปลายเดือนกุมภาเลยครับก็คือจะ run สามเดือนใช่ครับก็คือซื้อตอนนี้ก็คือยังเราก็ยังเหมือนว่ารวบรวม stat แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรส่งต่อเรื่อยๆอยู่
อืม
แสดงว่าแฟนๆก็สนับสนุนกัน
ครับ สนับสนุนน่ารักน่ารักมากครับก็เป็นโปรเจกต์จริงๆอันนี้ได้ทางกทมช่วยด้วยครับคุณชัชชาติก็มี
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
แนะนำครับ <laughs> แข็งแกร่งมากๆฮะแล้วก็ก็เหมือนเขาก็ได้แบบแนะนำทางโครงการ Food Bank อะไรเงี้ยจริงๆถ้าเกิดใครสนใจก็ฝากเข้าไปดูที่โครงการ Food Bank ได้ก็มีหลายๆอย่างที่ยังต้องการอยู่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งไปคือ ไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์
ครับ
เอส
Red Sea Film Festival ครับผม ดีครับสนุกมากเลยครับได้เจอแบบพี่ๆรุ่นพี่ในวงการเก่งๆหลายคนได้มีโอกาสพูดคุยอะไรเงี้ยก็ได้ inspiration กลับมาเยอะมากครับ
ไปทำไปยังไงหลายคนแบบอุ้ยไปไปร่วม
ครับ อ๋อก็จริงๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นปกติทั่วไปครับเรามีเปลี่ยนปีนี้เรามีหนังที่เราเข้าแสดงเงี้ยเขาก็อยากให้เราไปแล้วก็เหมือนไปเขาเรียกอะไรอ่ะได้รับเกียรติได้ได้ไปได้ไปร่วมงานได้ไปดูว่าเขาแบบตอนนี้มีรางวัลอะไรยังไงแล้วบ้างก็จริงๆผมว่างาน Red Sea Film Festival น่าสนใจมากครับปีนี้เขาก็มีเปิดกว้างมีทั้งรางวัลที่เอ่อทั้งแบบผู้กำกับผู้หญิงทั้งอะไรต่างๆซึ่งผมว่ามันมันมันเป็น
อืม
moment ที่ดีมากๆ
ครับ
แต่ว่าปีหน้าน่าจะได้เจอแบบมันไม่ใช่แค่ไปคนเดียวกราฟเอ ก็เหมือนกันว่าจะมีโอกาสแบบไปเจอในงานที่แบบ global
ครับครับก็มีตอนนี้ก็มี
ครับ
plan กันอยู่เรื่อยๆครับคิดว่าปีหน้าก็จะได้ได้เจอกับพวกเราทั่วโลก <laughs> ครับ
ใช่ แน่นอน
บินเยอะไหมปีหน้ารีวิวซิบินเยอะไหม
เยอะเยอะครับสองเดือนแรกผมอยู่ไทยประมาณแบบ
ใช่
สิบห้าวันไม่เกิน
มึง
ครับ
ปลายเดือนมันก็ใช่ปลายเดือนมันก็ไม่อยู่
ใช่ ใช่ไม่
แซวถึงขั้นว่า
ใช่ใช่
ครับ
ไบร์ทจะไม่รับงานที่ประเทศไทยแล้วใช่ไหม
แล้วผม
<laughs>
จะบินอย่างเดียว
ผมมีคนเดียวอ่ะผมแบบผมรับได้ทีละงานอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีงาน
อ่าใช่ใช่ใช่
หลายที่มากๆเราก็พยายามจัดสรรให้มันแบบ
อืม
โอเคที่สุดสำหรับตารางอะไรเงี้ย
ครับ
ไทยไทยบนแบบว่าโลก
เนี่ยมาแล้วไงเนี่ยผมมามามาตรงนี้แล้วแล้วแต่คิดว่า
ปีละครั้งไหม
ครับ
ปีละครั้ง
<laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆก็คิดอยู่ครับว่าปีหน้าเราเราตั้งใจที่จะถึงตัวจะไม่ได้เจอกันแต่ตั้งใจจะแบบสื่อสารกับแฟนๆมากขึ้นคิดว่าน่าจะมีอะไรให้ติดตามกันกันมากขึ้นในในโลกออนไลน์ด้วยครับ
อืม
มีการไปมีการไปแบบงานที่มัน global มากขึ้นมันได้เจอแบบว่าศิลปินเซเลบที่มันแบบระดับโลกอย่างอย่างจอห์นนี่เดปอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
โหป๋าน่ารักมากครับแบบ
น่ารัก
humble แล้วก็ป๋าป๋ารักเมืองไทยมากครับป๋าบอกป๋าไปเชียงใหม่แล้วป๋าไปขี่ช้างมา
อ่า
ป๋าป๋าป๋าชิลมากครับ
แล้วได้พูดคุยกันอยู่
ได้พูดคุยเยอะเลยครับหมายถึงว่าวันนั้นเสร็จงานก็ก็ไปไปดินเนอร์ด้วยกันต่อไปไป drink ด้วยกันต่อ
อ่าอ๋อเปล่าตะกี้พอพูดว่าจอห์นนี่เดปจอห์นนี่เดปรักเมืองไทยผมมุกตลกในหัวมันแวบขึ้นมา
<laughs>
พูดไทยได้สามคำนะ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ไม่ได้ตรงนี้ ไม่ได้ตรงนี้
ครับ
ปีนี้คือ ฝากสวัสดีปีใหม่
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับครับครับผมก็ Happy New Year นะครับทุกๆคนครับผมขอให้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะขอให้สิ้นปีนี้ทุกคนแบบว่ามีความสุขมากๆเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับเที่ยวกัน take care กันด้วยแล้วก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีกว่าปีนี้มากๆๆๆอยากทำอะไรสำเร็จก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างเลยครับ
ครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเหมือนกันนะครับผมอะไรแย่ๆปีนี้ก็ไม่ต้องเอาไปปีหน้านะครับผมเริ่มต้นใหม่ปีหน้าแล้วขอให้รักษาสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนต่อไปด้วยครับผมมีอะไรให้สนุกๆให้ได้ดูแน่นอนเจอกันครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ